เราจะมาแกะกล่องกันนะคะ อันนี้คือแกะได้แล้ว เฮ้ย ครั้งแรก เป็นคนชอบลิปสติกอะแต่ว่าคือตามหาลิปสติกมานานมากที่แบบว่าใช้ดีและติดทนนะ อันนี้ก็คือลองผิดลองถูกและครั้งแรกที่ซื้อลิปสติกไซส์มินิและแพง แพงอยู่นะคะสำหรับคือไม่เคยซื้อแบบแท่งละ600กว่าบาท อันนี้คือไซส์มินินะคะ ถ้าไซส์ใหญ่จะประมาณ1,800 1,600 1,800อะเออเลยเนี่ยนี่ไซส์มินิ เราจะเป็นเซียวอยู่ทาไปแล้วค่ะนี่เห็นไหม สีแบบแดง สั่งมาสามสีนะ แต่คือสีนี้ได้ก่อน ครั้งแรก แต่ว่าใช้ดีนะ แต่เพราะว่าเป็นคนชอบลิปสติก แต่ปากเราคือเราไม่ได้ฉีดปากไง ถ้าคนฉีดปากแล้วทาลิปสติกทาสีอะไรก็คือรอดอะ่ะเออยิ่งคนไปฉีดปากยิ่งแบบทาแบบฉ่ำสวย อันนี้แบบคือสวยแล้วไม่หนักปากด้วยนะ ทุกคนมันไม่หนักปากมันไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนลิปที่เราเคยซื้ออะนี่ทาครั้งแรกนะเนี่ย ยังรู้สึกว่าเบาสบายปากและให้ความชุ่มชื้นเนี่ย ให้ความชุ่มชื้นกับปากมากค่ะ ให้ความชุ่มชื้นมาก เนี่ย ถ้าเต็มร้อยให้10เลยค่ะโอ้ยเต็มร้อยให้10เต็มร้อยให้100ค่ะ <laughs> ติดตลกไปหน่อยนะคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ อุ๊ย ไม่เสียใจเลยที่ตัดสินใจซื้อค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นอีกสองสีน่าจะมาถึงพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้คือสีแดงเสี่ยวยูเสี่ยวยูสีแดงค่ะ <laughs> แดงแบบฉ่ำๆนะ ตอนแรกว่าจะเอาแดงมาทาข้างในปากไว้ทาเป็นติ้นนะนะ เออ แล้วเราแบบ blend blend รู้สึกว่ามันไม่ต้องทากลอสเติมอีกเลยค่ะ ทาครั้งเดียวคือจบเลยอะแล้วปากคือนุ่มมาก เหมาะสำหรับคนที่ฉีดปากมากฉันจะบอกให้เธอ ถ้าเธอไปฉีดปากมานะแกอุ้ยมันจะฉ่ำมันจะทาอะไรแบบว่า ฟูเลยแหละ อันนี้คือไม่ได้ฉีดนะคะ คือเราแต่งเติมทาเอาอะนะ ใช้ดี ส่วนที่ใครจะบอกถามว่าน้องหลาดูแลเจ้าของยังไงนี่ค่ะ ใช้สครับตัวนี้ค่ะ สครับตัวนี้แล้วน้องหลาก็ dip ผิวเพิ่งไป dip มา5-6เดือนที่แล้ว แล้วก็แต่ตัวนี้คือใช้มานานเป็นปีแล้วแหละ เราก็สครับผิว3ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ บางเทื่อน้องหลาขยันน้องหลาก็สครับซุมื้อเด้เพราะว่ารู้สึกว่าสครับแล้วมันรู้สึกว่าสบายผิวผิวนุ่มผิวชุ่มชื้นนะนะ อันนี้คิดไปเองเด้ <laughs> มันนะนะ มันมีอย่างเฮ็ดเนี่ย ไม่รู้กี่ตลับแล้วคือใช้มาตลอดเป็นปีกว่าแล้วแหละค่ะนี่อันนี้เอาก็ซื้อมา อันนี้คือบางส่วนนะคะถามให้ไพ่หูเดี๋ยวจะถือว่าเงก อันนี้คือเป็นเสื้อมาใหม่ค่ะ เป็นเสื้อแขนยาว เพราะว่าเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อแขนยาวอะ มันติดเสื้อแขนยาวอะนะ อันนี้คือสี อุ้ยสวยนะ สวยไหมทุกคน เดี๋ยวหลายใส่ให้เบิ่ง ก็เจ้าของอันเขาบอกว่ามันบ่ฮ้อนนะ อุ้ยพอดีเลย พอดีเลยค่ะ ดีแล้วเราตัดสินใจสั่งอันนี้ เนี่ย เราสั่งมาสองสีนะคะ มีอันนี้สีเปลือกมังคุดค่ะทุกคน ใส่ก็ อู้ ขาวขึ้นเลยอะ ขาวมาก รู้สึกว่าหน้าผ่องเลยค่ะทุกคน น้องหลาสั่งสองสี เป็นสีเปลือกมังคุดกับสีชมพู แต่สีชมพูยังไม่มาถึงค่ะ อุ้ยสีจริงคือสวยมากค่ะทุกคน แล้วราคาไม่แพงหลักร้อยนะคะ ไม่ถึงสามใบแดงค่ะ เนี่ย ไม่ถึงสามใบแดงนะคะ เพราะสามใบแดงมีทอนค่ะ เนี่ย อุ้ย สวยอะ แล้วคือผ้าแบบนุ่มมากนะ นุ่ม นุ่ม นุ่มมากๆเลยอะ ไม่ร้อนไม่หนา เพราะมันใส่ฤดูร้อนได้ด้วยไง สวยอะ ใส่แล้วแบบ <laughs> ใส่แล้วขาวดูดีขึ้นเลย อุ้ย มัก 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 ซื้อมาถึงใจหรือเปล่าที่นี่ <laughs> อุ้ย ชอบมากเลยอะทุกคน เป็นผู้หญิงเนาะ มันต้องมีแบบนี้ มุมนี้ นี่แหละคือวันเงินเดือนออกสิหมดไป เพราะจั่งซี้แหละ ไผเป็นนะคะ เป็นคือกันหมดแหละ บ่ว่าไผเป็นไผเรา เฮาก็เป็นค่ะ แต่คือชอบลิปมากเลย รออีกสอง รออีกสองค่ะ สั่งสีนูดกับสีชมพู เดี๋ยวสิ มันจะออกแบบ เดี๋ยวค่อยดูว่ามันจะออกแบบไหน เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีก แต่คือประทับใจสีปากมาก ชอบมากเลย ปากไม่ซีดแล้ว แล้วฉันก็จะทิ้งตัวพวกลิปตัวเก่า คือได้โละไปให้เพื่อนๆหลายคนแล้ว กับพี่ๆหลายคนแล้วค่ะ ได้โละไปแล้ว ฉันก็จะเอาตัวใหม่ค่ะ ทีนี้หันมาใส่ลิปแพง ว่าแต่มันดีอะนะ ถ้าสู้ไหวก็คือไหว เพราะว่าเป็นคนมักลิปอยู่แล้ว ถ้ามันดีอะ น้องหลาก็สู้ค่ะ <laughs> ให้แต่มันดีจริงอะนะ บ่แม่นซื้อแล้วมาถิ่มมาหยังอะนะ อุ๊ย ชอบมากเลยอะทุกคน รู้สึกสวยขึ้นเลย <laughs>